ครับสวัสดีครับก็วันนี้ ก็ขอทำการลงคลิป เด่นสิบหน่วยบนนะครับ เด่นสิบหน่วยบนสี่ตัวนะครับ สถิติเขาที่เห็นมานะครับยาวมานะฮะ เพิ่งจะหลุดไปแค่งวดเดียวก็คืองวดสามเก้า เก้าสามแปดนะครับ ก็ยังเดินต่อเนื่องสำหรับสมาชิกที่ ติดตามผมอยู่นะครับก็จะรู้และเข้าใจว่า เลขสิบหน่วยบนนะครับเด่นนะครับสิบหน่วยบนสี่ตัวนี้เขาเข้า เข้ามาตลอดนะครับ สำหรับสมาชิกที่ติดตามผมอยู่จะรู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไปถือว่าเป็นการประเดิม นะครับ ส่วน งวดที่แล้ว สิบหน่วยบนไม่เข้านะครับผมพลาดหลักสิบก็ขอโทษทุกท่าน นะครับแต่สำหรับสองตัวล่างก็ตรงๆนะครับก็รู้กันนะครับ ก็ไอที่ออกไปแล้วก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็ ถูกก็คือถูก นะครับแต่อาจจะน้อยหน่อยพระเจ้ามือก็จ่ายครึ่งเดียวเมื่องวดที่แล้ว อันนี้เด่นสี่ตัว นะครับสิบหน่วยบน ท่านดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับมันจะมีเลขดับอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ลงชุดดับตามหลังจากคลิปนี้ไป นะครับขอให้ท่านจับดูดีๆกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับกดติดตามไว้ <coughs> ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับเวลาผมลง จังหวะที่ลงไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม